สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง forex คืออะไรนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้ามาเทรด forex ก็อยากจะรู้ ตลาด forex นะฮะก็เป็นตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงินระหว่างประเทศ ซึ่งเราจะเห็นได้ตามธนาคารก็จะเห็นมีสกุลเงินต่างๆ ก็มี อัตราแลกเปลี่ยนที่เราต้องเอาเงินไทยไปแลกเท่าไหร่ เกิดจากการนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศ เช่นเรานำเข้ากระเป๋า รองเท้า โทรศัพท์ หรือสินค้าต่างๆ เราต้องส่งมอบเงินเป็นหน่วยของประเทศนั้น เช่นเรานำเข้ากระเป๋าเป็นมูลค่า 1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แน่นอนว่าเราก็ต้องแลกเอาเงินไทยเราไปแลกให้ได้ 1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะจ่ายให้กับเขา หรือเรา ส่งออกสินค้าเช่นส่งออกข้าวต่างประเทศก็ต้อง มอบเงินให้เราเป็นหน่วยสกุลเงินไทย เขาก็ต้องเอาเงินเขาเองมาแลกเป็นเงินไทย แล้วก็ส่งมอบให้กับ เราก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น ซึ่งก็มีมูลค่ามหาศาล การเดินทางระหว่างประเทศที่สนามบินก็จะมีแลกเปลี่ยนเงิน เช่นเราจะไปเที่ยวสหรัฐ เราก็ต้องเอาเงินไทยเราไปแลกเป็นดอลลาร์สหรัฐ หรือเราไปเที่ยวญี่ปุ่น เราก็ต้องเอาเงินไทยเราไปแลกเป็นเงินเยน หรือต่างประเทศเข้ามาในไทยก็ต้องแลกเป็นเงินไทย เขาจะมีเงินไทยมาซื้อของเรา รวมถึงการซื้อของออนไลน์ต่างประเทศสินค้าจะมีหน่วยเป็นดอลลาร์ส่วนใหญ่ เราก็ต้องแลกเปลี่ยนเงินไทยเป็นเงินดอลลาร์ ซึ่งสมัยนี้เนื่องจากเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตให้ระบบมันง่ายขึ้น เช่นเราซื้อของเราจ่ายผ่านบัตรเครดิต ทางบัตรเครดิตเขาก็จะแปลงเงินให้เราอัตโนมัติทำไมต้องเทรด forex สมัยก่อนคนที่จะเทรด forex ได้ต้องมีเงินเยอะมากๆนะเป็นมูลค่ามหาศาล เพราะส่วนใหญ่แล้ว forex จะเกิดจากสถาบันการเงินต่างๆ ธนาคารใหญ่ๆในประเทศแลกเปลี่ยนเงินกันซื้อขายสกุลเงินกัน คนที่อย่างเราจะไปซื้อก็ต้องเป็นมหาเศรษฐีใช่ไหมครับ ปัจจุบันนะฮะเป็นยุคของอินเทอร์เน็ตก็เกิดการเชื่อมต่อทั่วถึงทั่วทั้งโลกทำให้เราสามารถเทรด forex ได้ผ่านโบรกเกอร์นั่นเอง สังเกตว่าเวลาเราจะเทรด forex เราต้องไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ ซึ่งเราก็จะเอาเงินไปฝากที่โบรกเกอร์ก็จะเอาเงินของเราไปฝากเก็บไว้ที่หนึ่งในธนาคาร รวมๆกันหลายๆคนหลายๆบัญชีก็ทำให้มีมูลค่ามหาศาลทำให้โบรกเกอร์สามารถส่งคำสั่งไปที่สถาบันการเงินได้นะครับ และตลาด forex นะครับเป็นตลาดไม่มีสถานที่ตั้งครับเป็นธนาคาร interbank เปิด 24 ชั่วโมง วันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้นทำให้สามารถเทรดได้ 24 ชั่วโมง วันจันทร์ถึงศุกร์แต่ก็ไม่ใช่ดีทุกเวลานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไป ตลาด forex เป็นตลาดที่มีสภาพคล่องสูง ใหญ่กว่าตลาดหุ้นในโลกหลายเท่านะครับ มีมูลค่าการซื้อขายประมาณ 5 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อวันทำให้ยากที่ใครจะมาปั่นใช่ไหมอย่างหุ้นก็คนที่มีเงินเยอะก็สามารถปั่นหุ้นได้ แต่อย่าง forex มันมูลค่ามหาศาลมาก ไม่มีใครไปสามารถปั่นให้ค่าเงินนี้แข็งค่าขึ้นได้นะสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง เมื่อเราเห็นว่าค่าเงินหนึ่งจะแข็งค่าขึ้น เราก็ทำการเก็งกำไรในขาขึ้น เมื่อเราเห็นว่าค่าเงินหนึ่งกำลังจะอ่อนค่าลง เราก็สามารถทำกำไรในขาลงได้ ไม่เหมือนตลาดหุ้นที่ทำกำไรได้ขาขึ้นอย่างเดียวใช่ไหมเราต้องรอว่าหุ้นนี้มีกิจการมีผลประกอบการที่ดี แล้วก็หุ้นเติบโต มากขึ้นมากขึ้นเราก็ได้กำไร แต่นี้ไม่ว่าจะค่าเงินจะขึ้นหรือจะลงเราสามารถทำกำไรได้ทั้งสองฝั่ง ซึ่งทำให้เรามีโอกาสในการเทรดมากขึ้น สิ่งสุดท้ายก็คือการเทรด forex กับโบรกเกอร์มี leverage เข้ามาช่วย leverage ก็คืออัตราทด เช่นเรามีเงิน 1,000 เหรียญเนี่ย ถ้าเป็นหุ้นเราก็ซื้อได้แค่เงิน 1,000 เหรียญเท่าที่เรามี แต่ถ้ามี leverage เมื่อไหร่เราสามารถซื้อได้ในปริมาณมากขึ้น เช่นเรามี 1,000 ดอลลาร์ เราอยากจะซื้อค่าเงินนี้เก็งกำไรสัก 100,000 เราสามารถทำได้โดยใช้ leverage เพราะนั้นจึงเหมาะกับคนที่มีเงินน้อย และต้องการจะสร้างผลตอบแทนที่ดี อย่างบางครั้งเราเอาเงินไปฝากธนาคารเราได้ผลตอบแทนประมาณปีหนึ่ง 1-2%ซึ่งกว่าเราจะรวยหรือว่ามีเงินขนาดนั้นก็ใช้เวลานาน หรือแม้แต่ตลาดหุ้นเองก็ทำกำไร 10-20%ต่อปีนี้ก็ถือว่าสุดยอด แต่ forex สามารถสร้างผลตอบแทนได้ตามทักษะตามความสามารถของเรา และเราสามารถจำกัดความเสี่ยงได้ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง 50% หรือ 100% ต่อปี คุณมีเงิน 100,000 คุณสร้างได้ 50% ก็ 50,000 ซึ่งเหมาะกับคนที่ทำงานประจำแล้วอยากจะฝากเงิน อยากจะออมเงิน อยากจะสร้างเงินนี้ให้มันมีมูลค่าสูงขึ้น เพื่อหนีอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจึงเหมาะสมมากที่จะมาเทรด forex และหลายคนก็มักจะบอกว่า forex เป็นตลาดที่เสี่ยงนะ เสี่ยงมากเลยอย่างการพนัน forex ไม่ใช่การพนันนะครับ อยู่ที่คนเล่น คนนั้นเล่นแบบการพนันหรือเล่นแบบนักลงทุน ถ้าคนที่เล่นแบบนักลงทุนเขาก็จะบริหารความเสี่ยงไม่เกิน 2% ไม่เกิน 5% ทุกครั้งที่เขาเข้าไปทำการเทรดใช่ไหมครับ ก็ฝากไปเท่านี้ครับ